คุณผู้ชมคะการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะคะลงนามบันทึกความเข้าใจกับสมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยในการที่จะใช้ปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกหรือว่าเรารู้จักกันว่าปูนลดโลกร้อนเนี่ยนะคะในทุกๆการก่อสร้างของเครือข่ายทางพิเศษค่ะเพื่อที่จะลดก๊าซเรือนกระจกค่ะ
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยจัดลงนามบันทึกความเข้าใจกับสมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทย ส่งเสริมใช้ปูนซีเมนต์ไฮดรอลิก ตั้งเป้าลดก๊าซเรือนกระจก 34,104 ตันคาร์บอนไดออกไซด์ สนับสนุน Thailand Net Zero สู้วิกฤตเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างยั่งยืนค่ะ
ของเราก็คือตัวปูนลดโลกร้อนหรือว่าปูนไฮดรอลิกซีเมนต์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งก้าวนะครับที่ผมคิดว่าโครงสร้างพื้นฐานของประเทศที่ เราจะพัฒนาเนี่ยก็ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เริ่มตั้งแต่ตอนการออกแบบแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
โครงการที่จะเริ่มใช้อะครับก็จะมีโครงการของที่เป็นของตัว ฉลองรัชส่วนต่อขยาย นะครับแล้วก็ทางด่วนขั้น3ระยะแรกก็คือวิ่งจากตรงบริเวณหน้ามอเกษตร ออกไปทางทิศตะวันตกไปที่วงแหวนรอบนอกนะครับอันนี้ก็จะมีการเริ่มใช้ นะครับไฮดรอลิกซีเมนต์นะครับ
การลงนามบันทึกความเข้าใจในวันนี้สะท้อนถึงความร่วมมือและการผนึกกำลังกันอย่างเข้มแข็งของกทพ.และ TCMA ในการร่วมกันเดินหน้าสนับสนุนนโยบายลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศค่ะ